ไม่ได้ ไม่มีบัตรก็เข้าไม่ได้
นี่นะเหรอคู่มั่นเราที่คุณแม่ตกลงกับเพื่อนไว้ มีคนสวมรอยเป็นตัวเราเหรอเนี่ย
หยุด จะไปไหน
ก็จะเข้าบริษัทไงคะ
จะเข้าบริษัทเหรอ จะเข้าก็ต้องแลกบัตร เอาบัตรมา
นี่นะเหรอคู่มั่นเราที่คุณแม่ตกลงกับเพื่อนไว้ ช่างเถอะคนเราจะดูแค่หน้าตาไม่ได้
เอา เหม่ออะไรเนี่ย บัตรพนักงานน่ะมีไหมเอามาดูสิ
เออ รู้แล้ว ไม่ได้ เราจะให้บัตรไม่ได้ ขืนให้เขาต้องรู้ว่าเราเป็นลูกสาวท่านประธานแน่ๆ
เอา เร็วสิ
นี่เราต้องแต่งงานกับไอ้หนวดขี้โมโหนี่จริงๆเหรอเนี่ย คือฉันเป็นพนักงานใหม่อ่ะลืมเอาบัตรมาขอเข้าไปข้างในเลยได้ไหม
ลืมเหรอ ไม่ได้ ไม่มีบัตรก็เข้าไม่ได้ เอาจักรยานไปจอดที่อื่นเลยไป มันขวางทางรถของลูกสาวท่านประธาน
ฮะ มีคนสวมรอยเป็นตัวเราเหรอเนี่ย
ยังยังอีกยังไม่ขยับอีก ได้ วอจัดให้
เฮ้ยทำไรอะ นี่ นี่ นาย
ช่วยไม่ได้อยากเกะกะเอง
โอ้ย
ผมช่วยนะครับ
สวัสดีครับคุณหนูเชิญข้างในเลยครับ เชิญครับคุณหนู
สวัสดีครับคุณหนู คุณไหว้คุณหนูเขาสิ
สวัสดีค่ะ
กินน้ำก่อนสิคุณ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เข้าได้ยังไงเนี่ย บอกแล้วไง เขาไม่มีบัตรห้ามเข้า
ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเองอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าซูหลิงให้มากนะประเวศ
ฮะ คุณ ชื่ออะไรนะ
ผมประเวศครับ
ที่แท้ก็เป็นคุณเองที่เป็นคู่หมั้นของฉัน
คุณ คุณ คุณ
เราเป็นคู่หมั้นกัน
เออ อะไรนะ คุณกับผมน่ะเหรอ
ใช่ แม่แก้วแม่ของฉัน กับคุณประยูรศรีแม่ของคุณ ท่านทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันและได้ตกลงกันไว้ ว่าให้เราสองคนเป็นคู่หมั้นกัน
อย่างนี้นี่เอง เหมือนผมจะเคยได้ยินคุณแม่บอกอยู่ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจฟัง
<laughs> โหยเพื่อน ดีใจด้วยนะที่ได้แฟนเป็นพนักงาน <laughs> ส่วนฉัน จะจีบลูกสาวท่านประธานให้ติดเอง
<laughs>
ต้องขอบคุณคุณหญิงมากเลยนะคะ ที่มาตามคำเชิญของหยก
ไม่เป็นไรจ้า ว่าแต่เชิญฉันมามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เอ่อ คือ ดิฉันอยากจะรบกวน ขอยืมเงินคุณหญิง สักหนึ่งล้านบาท ได้ไหมคะ
หนึ่งล้านเหรอ
เอ่อ พอดีทางบริษัทยังไม่ได้รับค่าออเดอร์ล็อตเก่า แต่ออเดอร์ล็อตใหม่มียอดสั่งซื้อเข้ามาเยอะ หยกเลยจะยืมเงินมาหมุนในบริษัทนะคะ
แบบนี้นี่เอง ได้เลย ไม่มีปัญหา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหญิงมากๆเลยค่ะ
จ้า ไม่เป็นไรจ้ะ
โทษนะครับ พวกคุณมาหาใครเหรอครับ
แล้วลุงเป็นใคร มาที่บริษัทฉันทำไม
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
นี่รปภ
ครับคุณหนู
ลุงคนนี้เขาเป็นใคร
โอ้ยคุณหนู อย่าแกล้งผมแบบนี้สิครับ หัวใจผมหวั่นไหวนะครับคุณหนู
ทะลึ่ง ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ บอกมาเดี๋ยวนี้ ว่าลุงเซอร์เซอร์ซาซ่าคนนี้เขาเป็นใคร
นี่คุณหนูจำคุณพ่อตัวเองไม่ได้เหรอครับ
คุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้ะ แต่เธอไม่ใช่ลูกสาวของฉัน
ท่านคะ ลูกสาวท่านคนไหนเหรอคะ
ต้นข้าว
คะคุณพ่อ
นี่ไงครับ หนูต้นข้าว ลูกสาวของผม
นี่เธอกล้าหลอกฉันเหรอ
เอ่อคือ
ฉันจะไม่ให้เธอยืมเงินฉันแม้แต่บาทเดียว
คุณหญิง คุณหญิงเดี๋ยวก่อนสิคะคุณหญิง
ทำไมหนูถึงปลอมตัวมาเป็นลูกสาวฉัน
หนูอยากได้เงินไปใช้หนี้ค่ะ หนูเป็นแค่พนักงานทดลองงาน พอรู้ว่าอีกสองวัน คุณหนูจะเข้ามาประจำที่สาขานี้ หนูเลยอาสาไปรับรถ แล้วสวมรอยเป็นคุณหนูค่ะ แต่แต่หนูยังไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะคะ ยังไม่ได้ขโมยอะไรเลยค่ะ หนูยังไม่ได้เอาอะไรไปเลยค่ะ หนูยังไม่ได้เอา
เฮ้ยเฮ้ยจะหนีเหรอ
ไม่ต้องตาม
ทำไมล่ะครับท่าน
ช่างเขาเถอะ เขาคงไม่กล้ากลับมาทำงานที่นี่แล้วล่ะ เนี่ยเหรอคู่หมั้นของหนู
ค่ะคุณพ่อ
ฉันฝากลูกสาวฉันด้วยนะ
ได้ครับท่าน ผมขอสัญญาด้วยเกียรติของรปภครับ
ดีมาก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ